สวัสดีครับ วันนี้เป็น ครัวน้องนาวนะครับ วันนี้จะมาทำปลานึ่ง นะครับ สูตรแบบอีสานแซ่บๆนะครับ ก็วัตถุดิบนะครับ หลักก็จะมีปลานะวันนี้เป็นปลากระพงนะครับวันนี้ผมตัดหัวเพราะว่า ซึ้งมันเล็ก นะครับ ส่วนใครจะใช้เป็นปลาอื่นก็ได้นะครับปลานิลปลาทับทิมปลาดุกอะไรพวกนี้ก็ถ้าแนะนำก็คือหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ หั่นเป็นท่อนๆนะครับ ก็จะง่ายนะครับ แล้วก็นะครับจะมี ใบมะกรูดนะครับอันนี้จะเป็นข่านะครับข่าแล้วก็ตะไคร้ปริมาณเนี่ยไม่ต้องเยอะเท่าผมก็ได้นะพอดีว่าผมไม่ค่อยได้ทำกับข้าว แล้วก็ ถ้าใช้น้อยบางทีมันเหลือเงี้ยบางทีผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไร นะครับ ถัดมานะครับจะมีหอมแดง นะครับพริกแห้งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพริก กะเหรี่ยงนะครับใครใช้พริกใช้พริกขี้หนูสวน ใช้พริก จินดาแดงแล้วนี้ได้ตามสะดวกนะครับ แล้วแต่ที่มีเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระเทียมนะปอกเปลือกและผักชีก็ใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะพอดีว่าเดี๋ยวเราจะมีผักโรยเป็นผักชีผักเป็นผักชีเนาะนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเห็ดนะครับก็ อันนี้เป็นเห็ดขอนยาวนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ที่ตลาดเขาเขียนว่าเห็ดขอนยาวก็เลยซื้อมานะครับ ก็ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่เหมือนกัน นะครับ ส่วนผักโรยนะครับ ก็จะมีเป็น ใบมะกรูดนะครับ ขึ้นช่าย ต้นหอมผักชีนะครับ พวกนี้นะครับ ก็ปริมาณก็ปรับได้เลย หรือว่าใครไม่กินอะไรอย่างเช่นใครไม่กินใบต้องโอก็ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะไม่ต้องใส่ นะครับ แล้วก็สูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรที่ใส่ปลาร้า นะครับผมก็ใช้เป็นตราหม่ำแซ่บนะครับของพี่หม่ำนะครับปลาร้าก็แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะเพราะว่าช่องเล็กๆผมคนติดตามแค่หลักร้อยสปอนเซอร์ไม่มีหรอกอันนี้ก็ซื้อมาลองนะครับขวดละ30กว่าบาทนะครับในเซเว่น นะครับเดี๋ยวมาลองดูนะเขาบอกว่าทำจากเหมือนของพี่หม่ำนี่เขาบอกว่าทำมาจากปลาทะเลนั่นนะครับใช้ปลาทะเล 100% นะเดี๋ยวลองชิมดูเนาะรสชาติเป็นยังไง ทุกอย่างเมื่อกี้ลงไปปั่นนะครับ ก็ ตะไคร้นะครับ หั่นเล็กๆนะครับ เครื่องจะได้ ไม่ทำงานหนักนะครับ แล้วก็ใบมะกรูด นะครับข่าลงไปเลยนะครับ ปริมาณอย่างที่บอกแล้วแต่ชอบนะครับ ไม่ต้องเยอะเท่าผมก็ได้นะครับ ปรับลดเอาได้ นะครับ หรือว่าขึ้นอยู่กับปริมาณเนื้อปลา นะครับที่ท่านทำนะครับ ว่าเยอะหรือน้อยแค่ไหน นะครับ พริกนะครับ พริกหอม กระเทียมลงไปเลยนะครับ ลงไปหมดเลยทีเดียว นะครับแบบนี้ แล้วก็จัดการ ปั่นได้เลยนะครับ ปั่นเรียบร้อยนะครับ เอาทุกอย่างมาใส่หม้อ ที่เราปั่นไปเมื่อกี้เนาะ ปรุงรสนะครับ น้ำปลาร้า 1 ทัพพีหรือตามใจชอบนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ประมาณนี้ น้ำปลานิดเดียวครับไม่ต้องเยอะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงครับ เกลืออะไรก็ได้นะที่มีนะครับนี่ผมใส่เกลือ ฮิมาลายันไม่ต้องเยอะครับนิดเดียว พอ ช้อนหนึ่ง ผงปรุงรส ไม่กินไม่ต้องใส่ ตาลนะครับนิดนึง หรือไม่ใส่ก็ได้ ผงชูรส ไม่กินไม่ต้องใส่ครับ เคล้านะครับ จริงถ้ามีน้ำกระเทียมดองก็ได้นะนิดหนึ่งแต่ว่าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ก็เอาน้ำลงไปนิดนึงนะมันแห้ง เดี๋ยว เลย ปลาใส่ไปเลยครับ ถ้าเกิดได้เป็นพวกปลานิลแล้วนี้ก็ดีหั่นเป็นชิ้นๆหรือใช้ปลาอื่นก็ได้ครับแต่หั่นเป็นท่อน แล้วพอดี แบบบ้านผมมัน เมื่อกี้ปลานิลไปดูแล้วมันไม่ค่อยสวย ตัวมันเล็กครับ เป็นปลากระพงแล้วปลากระพงก็ เหลือแต่ที่เขาเหมือนผ่ามาแล้วนะครับก็เลยต้อง เอา ก็เนี่ยครับหมักทิ้งไว้ สัก30 นาที เราค่อยเอาไปนึ่งนะครับ หมักแบบนี้นะทิ้งไว้ก่อน30 นาทีครับ เจอกันตอนนึ่ง ครบ 30 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเอา ปลานะครับของเรามา จัดใส่จานแล้วก็จะเป็นนึ่งกันนะครับกด วางปลาลงไปเลย ราดไปเลย โอ้ถ้าไม่เห็นตัวปลานะ เครื่องเยอะครับ ใส่เห็ดด้วยนะครับ ใครไม่กินก็ไม่เป็นต้องใส่ นะครับเห็ดก็ เห็ดอะไรก็ได้นะครับ นึ่งไปประมาณ 15 นาทีนะครับ พอปลาสุกก็ใส่พวกผักโรยนะครับ พวกที่มีเป็นต้นหอมผักชี ใบมะกรูด นะครับ แล้วก็ขึ้นช่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ใส่ไม่กินขึ้นช่ายก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น นึ่งต่ออีกสัก 5 นาทีครับ ก็จะเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือการชิมนะครับ ก็รสชาติก็จะ นัวๆนะครับ ก็ใครอยากได้รสจัดก็ปรุงได้เลยนะครับ ตามชอบ นะครับ ส่วนเห็ดก็ถือว่าดีนะครับ ก็หนึบๆดีนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้อง NuNow Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ